กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Strike <laughs> กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็หลายคนถามมานะครับว่าพี่หายไปไหนเนี่ยทำไมไม่ทำคลิปสักทีหนึ่งนะฮะ หายไปทีแบบว่า เดือนหนึ่ง <laughs> ทำคลิปทีหนึ่งนะวันนี้นะครับก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมกับ เนี่ยนะครับที่ผมจะบอกก็คือเนี่ยเหตุผลที่ผมหายไปก็คือเนี่ย ผม ติดงานอยู่ที่นี่มาก็ หลายเดือนแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นความลับผมยังไม่ได้บอกใครเลย นะครับ <laughs> วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกให้ว่าผมหายไปไหนนะจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนแล้วผมอยู่ที่นี่เองฮะ ก็รับจ็อบมาตั้งโอ้โหนานแล้วครับอันนี้ เนี่ยไม่เคยบอกใครเลยนี่เก็บเป็นความลับจนนานมาถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะดูกิจการร้านผมนะครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นไงโอ้โห ร้านผมเนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนจากคราวที่แล้วไป ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็มีการขยายร้านปรับปรุงร้านนิดหน่อยนะมีเพิ่มไก่มาก็หลายตัวเพิ่มตู้ option มาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีห้องน้ำด้วยนี่ไง พัฒนาครับห้องน้ำใหญ่เบ้อเร่อนะฮะ มีที่ขี้อยู่อันเดียว นะฮะก็อย่าตกใจไปนะเพราะว่าร้านนี้ก็แทบจะไม่มีใครเข้ามาแดกเลย นะครับผม โอเค นะก็จะมีรูปอยู่รูปหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นรูปที่ไม่ค่อยน่า <laughs> ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ นะฮะ โอเคครับ ก็โม้กันไปจบแล้วนะฮะวันนี้ก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นะครับไปโลด นะฮะ โอ้โหอยากให้มีบัลเอาอะไรวะอ่านไม่ทันชิบหายแล้ว อันนี้มันให้เราทำอะไรวะเนี่ย spicy chicken เหรอ spicy chicken อยู่นี่ไง เปิดไปหนึ่งที What the fuck อะไรวะเนี่ย spicy เหรอ Hot pepper หรือเปล่า อ๋อเอาไก่ไป ทอดตรงนี้เหรอ แล้วไงต่อ ป๊อปคอร์นนี่ไม่ต้อง ตรงนี้เป็น อ๋อนี่ต้องเดินชนนะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้แบบนี้ ก็จะได้เป็น spicy chicken หนึ่งที่นะครับต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของน้ำ spice นะฮะ กดตรงนี้ไปเลย เอาเลย ต่อไปก็จะเป็น zinger เหรอ zinger burger นี่คืออะไรวะเนี่ย มันมีเหมือนหัวหอมผักกาดแล้วก็ไก่ ใช่ไหม ใช่แหละ คาดว่าใช่ <laughs> คาดว่าน่าจะใช่เอาล่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น ไม่ได้เหรอ button burger ที่ใส่ไปแล้ว ในส่วนที่สองนี่ต้องเป็นไก่นะครับต่อไปตามด้วย นะฮะผักกาดแน่นอน แล้วสุดท้ายเนี่ย คาดว่า อะไรวะ มันเหมือน อะไรขาวๆไอ้ นี่ป่ะ มันเป็นซอสนะครับเหมือนมายองเนสหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่ค่อยได้กินเบอร์เกอร์ถ้าผิดผมขออภัยด้วย นะครับ นะใครมีความรู้ก็เม้นบอกได้ฮะ เอาล่ะต่อไปก็จะเป็น อ่านว่าอะไรวะ <laughs> ซิดเหรอชิซซ่าเหรอมันอ่านคล้ายๆพิซซ่าหรือเปล่า ไม่รู้นะผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยผมไม่ค่อย สันทัดเรื่องอังกฤษเท่าไหร่ นะครับ มันเหมือนพิซซ่านะแต่อ่านว่าชิดเหรอมันอ่านว่าชิซซ่าหรือเปล่า ชิซซ่า request เหรอ ขั้นตอนแรกนี่ต้องใช้ ใช่ไหมอ่ะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยวะ ต่อไปเป็นชีสนะฮะ tomato มะเขือเทศนะฮะแล้วก็บรอกโคลีตามด้วย mushroom เห็ดนั่นเอง นะครับในเวอร์ชั่นนี้ก็จะเป็น อะไรที่แบบว่าเรียบง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ให้เราเล่นอยู่ คนเดียวครับเหมือนจะขยายร้านขึ้นมาด้วยนะครับและคนนี้ชิซ่ากูยังไม่ได้เลยชิบหายแล้วอ๋อ มันจะมีแบ่งฝั่งเป็น2คนนะฮะก็ เอาง่ายๆว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเล่นไม่ใช่คนเดียวแล้วก็คือ เล่นแข่งกัน2คน นะครับอะไรแบบนี้ ตอนนี้เพิ่งรู้เนี่ยว่าเวอร์ชั่นใหม่มันมีให้เล่นเป็น2คนด้วยนะครับนี่ ผมก็เลยกดโซโล่เดี่ยวมาคนเดียวก็เลย ดูโง่ดีนะครับไม่ได้รู้ว่ากดผิดตั้งนานปะโถเป็นแดงๆเหมือนกัน ก็ถือว่า เรา ฝึกไปแล้วกันนะครับ spicy chicken นะฮะตอนนี้เราทำเป็นงานคูณ2ก็จะได้แบบว่าขยับร้านขึ้นมาอาจจะมี เวอร์ชั่น3อะไรแบบนี้นะฮะอย่าได้ตกใจไปนะผมขยันก็ เนี่ยแหละครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย นะฮะทุกคนต้องเข้าใจผม นะครับ เอาล่ะทอดไก่และ hot spicy มาอีกหนึ่งที่ตามด้วยเฟรนช์ฟรายตามเสิร์ฟอย่างดิบดีกดด้วยโค้กไปอีกหนึ่งทีป้าบ โคคาโคล่า อะไรวะเนี่ย เอา spicy ไปกินรอก่อนได้ไหม มา จริงๆต่อไปเป็นโอ้โหอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ย bottom ก่อนหนึ่งทีตามด้วย chicken นะกินผักหน่อยก็ดีอะไรวะเนี่ยไอ้ข้างบนอันที่สองนั่นคืออะไรวะชีสเหรอ หน้าตาไม่เหมือนชีสแต่กดชีสไม่ติด อันนี้แน่เลย โดเลโต้ใช่ไหมโดลิโต้มาว่าโดลิโต้หรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่ใช่ชีสเหรอชีสเปล่าวะ อ้าวไม่ใช่ชีสแล้วมันคืออะไรวะเนี่ย กดอันบนแม่งเลยสัตว์อ้าวเสือกถูกเฉยไปแล้วครับ โอเคขอบคุณที่อุดหนุนนะครับผม มาที่คนนี้กันบ้างนะครับมีนักเก็ตด้วยไม่รู้ว่ากู turn on ก่อนแล้ว มีไก่นะครับแล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยใช่หรือไม่ ไม่รู้แหละ น่าคาดว่าน่าจะเป็นป๊อปคอร์น ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้หยิบ2อย่างได้หรือเปล่าแต่ว่ากลัว bug ก็เอาไปทีละอย่างดีกว่านะฮะกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะดีกว่าแย่และแก้ไม่ทัน <laughs> นี่ เหมือนหล่อไอเวน น่าจะเป็นแฟนต้านะครับดูจาก ระยะไกลโอ้ chicken royal มันกินธรรมดาไม่ได้มันต้องกินเยอะด้วยนะโอ้โห ตามด้วยขนมปังชั้นล่างสุดนะฮะตบด้วย ใช่ไหมใช่ด้วยนะฮะแล้วก็ไก่นะตามด้วยชีสนะครับตามด้วยมะเขือเทศ ผักกาดนิดนึงหัวหอม นะครับแล้วก็ขนมปังชั้นบนนะครับได้แล้วตามสั่งจัดไปหนึ่งที่ตามด้วยชิซ่าเบคอนนะครับผม ชิซ่าเบคอนนี่จะเป็นไก่ นะฮะแล้วก็ชีสมะเขือเทศตามด้วยเบคอนนะครับจัดไปไฮคูครับชิซ่าหนึ่งที่ตามที่สั่งได้แล้วนี่เนี่ย โอ้ ผมเพิ่งนึกว่างานคูณ2แบบนี้ถึงเราจะมีรายได้ก็จริงแต่ว่า มันทำผมเหนื่อยมากเลย นะครับ chicken spicy ต้องมี hot pepper นะครับเอาเฟรนช์ฟรายไปเสิร์ฟก่อนหนึ่งทีนะฮะแล้วก็วิ่งหนีออกมากดน้ำสไปซ์ไปอีกหนึ่งดอก นะฮะจัดไปครับ โอ้โห วิ่งกันตัวเป็นเกลียวแล้วครับจังหวะนี้ ขนมปังชั้นล่างตามด้วยไก่นะฮะแล้วก็ ราดด้วยซอสหนึ่งทีปิดด้วย นะครับ มันหยิบ2อย่างได้ไหมมันหยิบ2อย่างได้ครับเวอร์ชันนี้ กูว่าแล้วมันบั๊กจริงๆด้วย กูว่าแล้วมันต้องบั๊ก เนี่ยเวอร์ชันแรกมันก็เป็นพอมาเวอร์ชันนี้มันอยากจะเป็นอีก โอเคเดี๋ยวผมไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาทีหลังแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยมีอะไรให้ติดตามกันต่อขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ นะครับก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะโอ้โหไม่ได้พูดคำนี้ตั้งนานเราคิดถึงแล้วเกิน <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็อาจจะเคลียร์ธุระของตัวเองก็ ใกล้จะเสร็จเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับก็ฝากติดตามกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาทำแล้ว นะครับผมขอบคุณที่ติดตามเสมอมานะครับถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ว่า มาแน่นอน <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย